สินสอดของหญิงรฐาค่ะ ต้องบอกว่าแม้จะผ่านเวลามาเกือบปีแต่ความประทับใจและความทรงจำยังคงตราตรึงไม่จางหายนะคะ พิธีหมั้นสุดเรียบง่ายของหญิงและตุลค่ะ ซึ่งครอบครัวทั้งสองฝ่ายเองก็ปลาบปลื้มเป็นมากๆ ขอบคุณที่คุณตุลเนี่ยให้เกียรติทางด้านของสาวหญิงมาโดยตลอด และขอบคุณคุณแม่ของตุลที่ให้เกียรติแม้ตอนที่ให้สัมภาษณ์ก็ยังมีเสียงสั่นเครือไม่นึกถึงภาพความประทับใจ ส่วนเรื่องสินสอดสาวหญิงบอกว่าไม่ได้คุยสินสอดอะไรกัน มองผูกใจกันให้เกียรติและอยู่ด้วยกันมากกว่า มีเพียงสวมแหวน2กะรัตสั่งทำเป็นรูป infinity ที่หมายถึงความรักที่ไม่สิ้นสุดค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝากค่ะ